ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะพลอยแวะมาเยี่ยมเจ้าออพลอยเนี่ยก็คือคนไทยในคิรุน่านะคะ เราก็รู้จักพี่ใบมาตั้งนานแล้ว เป็นรุ่นน้องพี่ใบสองปีค่ะ แล้วดูวันนี้นะพลอยขับมินิคูเปอร์มารับพี่ใบกับเจ้าออไปดูของที่ร้านค้ากันด้วย ใดๆคือนางน่ารัก รถนางก็น่ารัก ดูดูที่ห้อยดิ <laughs> ตะมุตะมิสุดๆ แล้ววันนี้ก็อยู่กันที่อินเตอร์สปอร์ตค่ะ พยายามจะถ่ายป้ายทุกคนแต่ว่าหิมะบังหมดเลย <laughs> ดูดิ <laughs> วันนี้นะพลอยก็จะพาเจ้าออของเราเนี่ยมาดูสกีหรือว่า slalom นั่นเองนะคะทุกคน รอบนี้ต้องบอกว่าต้องพึ่งยายพลอยค่ะทุกคน เพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยใบไม่มีความรู้เลยเพราะปกติใบเป็นคนอยู่แต่ในบ้านไงไม่ชอบอากาศหนาวไม่ชอบกีฬาหน้าหนาว ส่วนไอ้พลอยของเราเนี่ยก็คือเซียนจ้าเล่นหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะสกี slalom ตอนนี้กำลังฝึกสโนว์บอร์ดอยู่ด้วย แล้วนี่เราก็ถึงแล้วเจ้าออของเราก็คือตื่นเต้นสุดๆไปละอันนี้ก็จะเป็น längdskidor นะทุกคนใบก็ไม่เล่นเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ใบไม่ชอบ อันนี้ก็จะเป็น slalom แล้วนี่มันก็จะมีของเด็กแบบนี้ด้วย อันนี้เห็นพลอยบอกว่าก็ต้องวัดจากส่วนสูงค่ะ จะบอกว่าราคาแรงมากใบอยากซื้อให้ออเล่นอ่ะเขาจะได้มี activity ที่แบบไว้ทำนอกบ้านอะไรแบบเนี้ยออจะได้ไม่เบื่อค่ะ ยิ่งเป็นเด็กยิ่งฝึกง่ายด้วย <laughs> แล้วดูหน้าจอนะออบอกมาม่าออกลัว <laughs> ยังไม่ทันเล่นเลย แล้วนอกจาก skidoo กับ slalom แล้วเนี่ย เราก็ยังพาเจ้าออไปดู pulka ด้วยค่ะ มันก็จะเป็นกระดานลื่นแบบนี้เลยทุกคน แต่เอาไว้ลื่นกับหิมะนั่นเอง ใบเคยเล่นไหมลื่นจากภูเขาหิมะสูงๆอะอย่างสนุกเลยเราทุกคนดูดิ อันนี้น่ารักต่อจาก pulka ใบก็พาออมาดู skridskor ค่ะ หรือที่บ้านเราเรียกว่าสเก็ตน้ำแข็งนั่นเอง ใบอยากเล่นอันนี้มากๆ อยากเล่นกับเจ้าออมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าเด็กที่สวีเดนแทบจะทุกคนอะเล่นอันนี้ได้นะ ใบก็เคยเล่นเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้ฝึกบ่อยๆอะมันเลยทำให้แบบทรงตัวไม่ค่อยดีมากอะไรอย่างเงี้ย นี่เรามีรุ่นเล็กของเด็กด้วยน่ารัก ตอนนี้ใบก็กำลังลองใส่ให้ออค่ะ อยากรู้ว่าจะใส่ได้ไหม แกดูดิ น่ารักตะมุตะมิจัง เล็กกระติดเดียวเอง <laughs> แล้วคู่เนี่ยทุกคนพอดีกับเท้าออเลย แต่ว่าเราจะใส่แบบนี้ไม่ได้ค่ะ เราต้องเผื่อไซส์หนึ่งถึงสองเส้น แล้วของที่ร้านมันไม่มีอ่ะ ใบก็เลยกะว่าจะมาสั่งเอาจากในเน็ตที่บ้านค่ะ ใดๆคือเจ้าออชอบมาก แล้วก็อยากให้ออได้ลองเล่นจริง ๆ ค่ะ นอกจากรองเท้าสเก็ตแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องมีหมวกแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันอันตรายอื่นๆด้วยนะทุกคน ใบก็ต้องพยายาม save เจ้าออให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าถ้าไปเล่นจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยง นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวยังไงถ้าได้ไปเล่นเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับพี่ใบในเกม Eggy Party อีกแล้ว ไหนๆ ใครเคยเล่นด่านนี้เราบ้าง น้องๆ เล่นผ่านกันหรือเปล่าคะ จะบอกว่าเป็นด่านที่ตะมุตะมิมาก มันน่ารักมากๆเลยอะแต่แอบยากอยู่นะ พี่ใบก็คือตุยแล้วตุยอีก <laughs> น้องๆ คนไหนสนใจอยากแบกพี่ใบในด่านเนี้ย กดลิงก์หน้า bio ได้เลยนะคะ รออยู่เด้อ